Girdle แปลว่าขอบ pavilion คือส่วนนี้ส่วนล่างตั้งแต่สันขอบนี้ลงมาถึงก้น กล้องอยู่ห่างจากตานิ้วหนึ่งแล้วขอให้มี touch point เพื่อที่ว่าคุณจะได้รู้ว่า object กับกล้องคุณมันประสานกันแค่ไหน ถ้าคุณไม่มี touch point คุณก็คือ where are you การลงทุนอะไรที่ขาวยิ่งขาวยิ่งหายาก อะไรที่บริสุทธิ์ยิ่งหายาก อะไรที่ใหญ่ก็ยิ่งหายากก็ยิ่งแพง ถ้าวันนี้เห็นก็คือเก่งมากแล้ว โอ้เฮ้ยเขาขอตัวเลข
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะแป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะ
ตัวอย่างตำหนิ10ประเภท ตัวอย่างตำหนิที่เห็นได้บ่อยใน cer นะคะ pin point ชื่อตรงตัวเลย pin คือเข็ม point คือจุด จุดจุ๊บแล้วก็เอาออกมาเลย เขาถึงเรียกว่า premium size เพชรที่ดูเหมือนกะรัตหนึ่งแต่ไม่ต้องจ่ายถึงกะรัตหนึ่งแต่คนเก็บกะรัตหนึ่งเขาก็มีความภูมิใจในแบบของเขาเนาะ High แปลว่า high
แปลว่า
pressure
ค่ะ
ก่อนจะยกกล้องขึ้นมาให้ถามตัวเองก่อนว่าเนี่ยฉันจะส่องหาอะไร ฉันจะส่องพื้นผิว ฉันจะส่องขอบ ฉันจะส่องตำหนิภายใน นี่ advance ค่ะ advance สองอันค่ะสองอันมือเดียว